ยังย้ำเสมอว่ามันไม่ได้เจ็บที่ฉีดฟิลเลอร์แต่มันเจ็บที่โดนเลาะผังผืด
จริง
เคสนี้นะครับเคสของน้องเต้ยก่อน ฉีดฟิลเลอร์น้องเต้ยเคยมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุบริเวณใต้ตามาก่อนทำให้เกิดแผลเป็นบริเวณใต้ตานะครับแผลเป็นบริเวณใต้ตาเนี่ยจะทำให้เกิดพังผืดนะครับบริเวณใต้ตาทำให้การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ไม่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องเลาะพังผืดที่เกิดจากแผลเป็นบริเวณใต้ตาออกก่อนนะครับการเลาะพังผืดบริเวณใต้ตาทำลักษณะคล้ายๆกับการทำที่เรียกว่า subcision บริเวณแผลเป็นของหลุมสิวหลังจากที่พังผืดบริเวณนี้หลุดออกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมด้วยฟิลเลอร์นะครับก็จะได้ผลที่สวยงามขึ้นกว่าการที่ไม่เลาะพังผืดเหมือนที่น้องเต้ยกล่าว อยู่ในคลิปนะครับผม
นี่คือความเขียวจากการที่เราโดนเลาะผังผืดไม่ใช่การฉีดฟิลเลอร์นะทุกคนก็ใต้ตาดีขึ้นช้ำน้อยลงบวมน้อยลงเขียวน้อยลงจ้า peak สุดคือหลัง1
หลังจากนั้น แล้วช่วงที่
เดือนคือถ่ายงานเลิศมากทุกคนคือมันแต่งหน้าง่ายคือดูดีไม่พูดอะไรมากฉีดกับหมอคนเดิมคุณหมอวิษณุเลิกเรียกคุณหมอแล้วเรียกคุณพ่อค่ะเพราะทำไม่สวยขนาดนี้
ไม่